ก็คือคืนนี้ก็ยังต้องนอนคนเดียวเหมือนเดิม แต่ประเด็นคือห้องเตียงคู่ แถมมีที่นอนบนชั้นลอยอะให้กูนอนกับใครก่อน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากันก่อน มามาทานอาหารเช้านะคะ มีกระเทียมเจียวแบบน่ากินมากทุกคน เราชอบกระเทียมเจียว ผักชีด้วย เครื่องปิ้งขนมปังมันแบบนี้ อุ้ยมาแล้ว <laughs> ถ่ายเกือบไม่ทัน <laughs> ฉลับลงไป อ่ะ เอาเข้าเครื่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะ ลงมาตรงนี้นะคะ เรารออันนี้อยู่ โอ้ก่อนมันจะไหลมา <laughs> เนี่ยก็ลองตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองปิ้งขนมปังนะคะ เรายังไม่เคยปิ้งขนมปังแบบนี้ ไม่รู้มีใครเหมือนเราไหมเราชอบกินขนมปังตรงเนี้ย ตรงที่มันปิดตรงหัว อ่าเรารู้กลไกแล้วดูนี่มัน มันนี้มันนี้ มันไหลเว้ย มันไหลแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไหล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 ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ ล่วงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็กลับอีกด้านนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะลงมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาที่จานนะทุกคน <laughs> เครื่องมันอืดอะ เออ นี่ก็ไหลใจะเย็น เราก็ เป็นคนใจร้อน ข้าวต้ม กับ ขนมปังก็พอ
ไปไหนละที่ไหนแล้วมาละที่ไหนแล้วจะหลับไปเจอพี่มิตร
เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักเจ้าของเฮินไตนะคะ อ้าวอย่าเพิ่งนอนสิเนี่ย <laughs> Good morning นี่เจ้าของเฮินไตรีสอร์ท
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่เฮินไตรีสอร์ทนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากรถบ้านมาอยู่ห้องปกติธรรมดาที่คนเขาพักกัน <laughs> เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ ก็คือเข้าประตูมาก็จะเจอกับทางเข้าห้องน้ำก่อนเลย อันนี้ ด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีกระจกเนาะ แล้วก็ก็วางของใช้ซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ปกติเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีแชมพู มี ครีมอาบน้ำ มีของใช้เครื่องอำนวยความสะดวก ของใช้อะไรปกตินะคะ เป็นปูนเปลือยไป แล้ว โซนห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปิด เข้าไปนะคะ ขออนุญาตปิดไฟห้องน้ำก่อน ก็คือเป็นห้องพักเตียงคู่นะคะทุกคน ก็มีสองเตียงเนาะ มีโคมไฟ มีแอร์ มีพัดลมปกตินะคะ มีทีวี แล้วก็โซนนั่งนี่ทำงานเลย <laughs> คือเราก็เอาคอมพิวเตอร์นั่งทำงานตรงนี้ได้นะคะ มีเก้าอี้เนาะ แล้วก็ อ่า มี สำหรับสาวๆนะคะ ไดเนาะ อืม แล้วก็นอกจากจะมีสองเตียงด้านล่างนะคะ ก็จะมีนู่น เตียงอีก หนึ่งที่หนึ่งจุดก็คือตรงชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน อ่ะ เครื่องใช้อำนวยความสะดวกอะไรก็ตรงนี้เลยตู้เย็นนะจ๊ะ กาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ราวแขวนเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวอยู่ตรง ใต้บันไดเลยนะคะ เออ ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ขึ้นไป ขึ้นไป เกาะ เกาะด้วย อ่ะ ก็คืออุ๋ยมาสามคนนอนได้ไม่ติดนะคะ เพราะว่าก็นอนข้างล่างสองใช่ไหม แล้วก็นอนข้างบนคนหนึ่งแต่ว่าก็เสี่ยงนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูวิวด้านบนเป็นยังไง อืม มีโต๊ะให้แบบสังสรรค์ชิงชงชิงช้า ตรงนู้นก็จะเป็นลานที่เขาแบบย่างหมูหรือว่าทำหมูกระทะกันอะไรแบบนี้นะคะ เท่าที่ได้ฟังมานะ ประมาณนี้เนาะ โอเค น่ารักผ้าม่านแบบเนี้ย โอเค เอ๊ะเนี่ยมองจากบนด้านบนชั้นลอยลงไปอะค่ะ ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างแบบหนึ่ง ว่าแบบ มันเห็นวิวเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อืม เขียวมากช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ เอ๊ะ เจ้าหมาหาอะไรกินอะ คือบ้านก็จะแบบมีบ้านเป็นหลังๆค่ะ นี่ปิ้งย่าง เรือนหลังใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็นี่ เตา อืม เดี๋ยววันนี้เราก็จะปิ้งย่างกันเหมือนกันเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือคืนนี้ก็ยังต้องนอนคนเดียวเหมือนเดิม แต่ประเด็นคือห้องเตียงคู่ แถมมีที่นอนบนชั้นลอยอะให้กูนอนกับใครก่อน <laughs> เนี่ยกูทำไงกับเตียงสามเตียงนี้ดีเนี่ย คือ ก็คือสองเตียงนี้ใช่ไหมคะ สองเตียงนี้ใช่ไหม แล้วก็อีกเตียงชั้นลอยทำไงวะ เอาของมาวางไว้เตียงนึงเนี้ยหรอ แล้วก็นอนเตียงนึง แล้วชั้นลอยทำไงกับมันดีวะ ปล่อยมัน เพราะมันสูง ถ้าขึ้นไปนอน เสี่ยงตกลงมาขาหัก <laughs> ก็โอเคมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือหลายๆคนน่ะ ก็คือไม่ได้แบบออกไปไหนถูกไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบรีวิวที่พักในแม่ฮ่องสอนในอำเภอแม่ลาน้อย ให้ดูก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดมันหายนะคะ ก็พาครอบครัวพาคนรักมาเที่ยวกันได้นะคะ เพราะว่า เอ่อช่วง Green Season ของแม่ลาน้อยคือดีมากนะคะ สวย เพราะว่ามันมีนาขั้นบันไดอะไรแบบนี้ค่ะ อยากไปเหมือนกันแต่ว่ามาทำงานนะจ๊ะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกก็แล้วกันนะคะ ก็ขอจบการรีวิวสำหรับ ที่พักเฮินไตรีสอร์ทแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วมาเจอกันอีกที มาติดตามกันว่าแม่แม่เองจะพาไปรีวิวที่พัก หรือว่าพาไปเที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์ที่ไหนอีกนะคะ